มันโผล่มาจากไหน เป็นเพราะบ้านหลังใหม่เอี่ยม ที่ซื้อเอาไว้แถวแถวลาดพร้าวยังตกแต่งไม่เสร็จสมบูรณ์ดี บ้านหลังที่เป็นมรดกตกทอดที่พ่อแม่ได้ขายไปแล้วรับเงินมาแล้ว จึงจำเป็นจะต้องย้ายออกมา เพราะผู้ซื้อมายืนฉีกยิ้มรอหน้าบ้านทุกวัน รามินนักโฆษณาหนุ่ม จึงจำเป็นต้องหิ้วกระเป๋าหอบรมัญญาเมียนักร้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆขนาดสูง4ชั้นไม่ห่างจากบ้านที่ซื้อใหม่พักพิงไปก่อน ความจริงอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เจ้าของจะรื้อทิ้งภายใน2 เดือนข้างหน้า ห้องหับไม่ใหญ่โตนัก แต่มันอยู่ใกล้บ้านใหม่ รามินนักโฆษณาหนุ่มจึงบอกเมียสาวที่เพิ่งร่วมหอกันมาได้ไม่ถึงปีว่า แค่ซุกหัวนอนเดือนเดียวเท่านั้นเก็บเงินเอาไว้ไปเที่ยวดีกว่า คืนแรกที่เขาอยู่ รามินไปถ่ายหนังโฆษณาเริ่มไม่ต่ำกว่าตี 4 ตี 5รมัญญาไปร้องเพลงตามปกติ กลับมาก็ตี 1เศษ เปไปเรียกลิฟต์จะกดไปชั้น 4คืนนี้ชนไวน์กับเพื่อนนักร้องมาหลายแก้วหน่อยรมัญญาพาหัวหนักอึ้งสาวเท้าเข้าลิฟต์ไป เอาศีรษะพิงกับข้างฝาเป่าลมฟูดฟูดไล่ความมึนเมาออกทางปากไปให้หมด แกรก เสียงประตูลิฟต์ปิดเบาๆพร้อมกับมีกลิ่นหืนปนกับกลิ่นน้ำมันฉุนๆนักร้องสาวเผลอเปลือกตาขึ้นพร้อมหมุนตัวกลับไปหาประตู วินาทีนั้นหัวใจรมัญญาหล่นวูบไปอยู่ที่ช่องท้องเหมือนพบร่างร่างหนึ่งผิวดำแห้งกรัง ถึงกับสะดุ้งโหยง ความเมากระเด็นหายไปพร้อมกับเปล่งเสียงสั้นๆว้าย ร่างดำสูงเกือบ2 เมตรนั้น มันยืนตัวแข็งทื่อราวหุ่นขี้ผึ้ง ดวงตาพองโตแข็งกร้าว ใส่ชุดคลุมสีขาวยาวลงไปที่ข้อเท้า มีหมวกใบเล็กๆแปะอยู่กลางศีรษะ เหมือนแขกตะวันออกกลางทั่วไป มีแขกพวกนี้มาเช่าอยู่ที่นี่ด้วยหรอ น่ากลัวชิบเลยอะ แค่หญิงสาวนึก ร่างใหญ่โตนั้นก็ค่อยๆกรอกตามองมาทีละนิดอย่างเชื่องช้าจนชักไม่แน่ใจ ว่ามันจะเอายังไงกันแน่ พอดีลิฟต์ถึงชั้น 4ปิ้ง สิ้นเสียงกระดิ่งประตูลิฟต์แยกจากกัน นักร้องสาวก็เผ่นพรวดสาวเท้าตรงไปยังห้องที่เช่าไว้ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายปลายทางเดิน มันมีเสียงเหมือนรองเท้าฟองน้ำบดเบียดกับพื้นหินขัดดังเป็นจังหวะตามหลังมาติดๆหัวใจรมัญญาเต้นระทึกคิดว่าไอ้ร่างดำทะมึนนั้นมันคงตามมาแน่ ก็เร่งฝีเท้าก้าวกึ่งเดินกึ่งวิ่ง พลางล้วงมือแล้วลงไปควานหากุญแจห้องกับสนับมือที่มีติดกระเป๋าไว้ตลอดออกมาเตรียมพร้อม อิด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  เสียงที่ตามมาข้างหลังกระชั้นเข้ามาทุกฝีก้าว พอถึงหน้าห้อง รมัญญาก็หมุนตัวขวับ กลับมาง้างมือที่ใส่สนับมือไว้ แล้วหมายใจจะโถมทั้งล่างทิ่มหมัดใส่สุดแรงเกิดชนิดทีเดียวให้มันจบข่าวไปเลย แต่หันมาแล้วเธอไม่พบใครเลยแม้แต่เสียงอิดอิด นอกจากกลิ่นหืนชวนอาเจียนเตะจมูกปัง เฮ้ย เธอคลางเสียงฉงนฉงายหอบหายใจถี่รีบผลักประตูพรวดเข้าไปยืนพิงประตูทบทวนก่อนฟันธงว่า เมาจนหูตาฝาดไปหมดเลยเหรอเนี่ย คืนนั้นเธออาบน้ำทำทุกอย่างที่เคยทำเสร็จก็ขึ้นเตียงพลอยหลับไปในเวลาไม่นานนัก หลับไปไม่นานเท่าไหร่ไม่ทราบรมัญญาเผลอเปลือกตาขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียง ก๊อก แก๊ก ก๊อก แก๊ก มันดังมาจากในห้องน้ำซึ่งแง้มประตูเปิดไฟทิ้งไว้ให้มีแสงลำไรสว่างออกมาพอมองเห็น นักร้องสาวเมาขี้ตาเงี่ยหูฟังจนแน่ใจว่าได้ยินเสียงนั้นแน่ๆซึ่งไม่น่าจะเป็นใครไปได้นอกจากรามินคนเดียว เธอจึงปรือตาดูนาฬิกาบนหัวเตียงก่อนส่งเสียงทัก มินคะ รามิน ทำไมคืนนี้เสร็จเร็วจังล่ะนี่มันเพิ่งตี 3เอง เธอส่งเสียงทักแต่คำตอบคือเงียบ เพิ่มอารมณ์สนเท่มากขึ้นถึงกับเร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก รามินนั่นคุณหรือเปล่า ก็ยังเงียบ ซึ่งมันฉุดใจให้นักร้องสาวลุกขึ้นย่องไปดู แต่ ในห้องน้ำไม่มีรามิน ไม่มีใครสักคน จะมีก็เพียงความว่างเปล่ากับแสงไฟสว่างโร่รมัญญายังยืนงงๆแต่นึกอะไรไม่ได้ต้องกลับไปปีนขึ้นเตียงทั้งๆงงๆนั่นแหละ ค่ำอีกวันรมัญญาไปร้องเพลงตามปกติทิ้งให้รามินเฝ้าห้องคนเดียว รามินนั่งหน้าคอมพิวเตอร์จน5 ทุ่ม ถึงได้ปิดไฟตะกายขึ้นไปเปิดโคมไฟหัวเตียงนอนอ่านหนังสือไว้ดวงเดียว ก๊อก แก๊ก ก๊อก แก๊ก อ่านได้แค่2หน้า ก็มีเสียงนั้นดังมาจากห้องน้ำ ทำให้รามินอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นไปดู แต่คำเฉลยคือ ไม่มีอะไรเลย ถึงกับสงสัยว่า มีหนูด้วยเหรอวะ รามินกลับมานอนอ่านหนังสือต่อได้ไม่กี่นาที ก็ลดหนังสือในมือลงด้วยสีหน้าประหลาดใจ มันมีเสียงเหมือนคนคุยกันให้อื้ออึงอยู่หน้าประตูห้อง ฟังได้ว่ามีเสียงใหญ่ทุ้มของผู้ชายสัก 2-3 คน หรือ4 คนกับผู้หญิงที่มีเสียงแหลมเล็กกว่า อีก2 คนเห็นจะได้ รามินสงสัยเหลือเกินว่าใครมันจะมาคุยกันดึกดื่นป่านนี้ แล้วไม่เกรงใจคน ก็เลยตัดสินใจลุกจากที่นอนไปฟังตรงประตูห้องแล้วก็ขมวดคิ้วอุบอิบกันตัวเองว่า มันคุยภาษาอะไรกันวะ ชายหนุ่มสืบเท้าเข้าแนบใบหน้าสอดตามองรอดตาแมวออกไปมอง แต่ไม่อยากเห็นจะมีใครและเสียงคุยก็ขาดหายไปเหมือนปิดวิทยุ มันหายไปไหนเร็วนักวะ รามินเอ่ยน้ำเสียงสุดเทกก่อนถอยกลับไปที่เตียงนอนอีกครั้ง กำลังจะหย่อนก้นลงนั่งก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ชายหนุ่มกลับผุดลุกขึ้นยืน ก่อนไปที่ประตูอีก พลางคิดว่า ใครวะมาเคาะเรียกดึกดื่นป่านนี้ รามินสอดสายตาผ่านตาแมวออกไปดูว่าเป็นผู้ประสงค์ร้ายหรือใครกันแน่ แต่ไม่พบเห็นใครสักคน ก่อนจะบิดลูกบิดดึงประตูให้เปิดออก ชะโงกหน้าออกไปดูภายนอก ทางเดินเงียบฉี่และว่างเปล่า นักโฆษณาหนุ่มเริ่มฉุนติดจมูก ฮึดฮัดถอยหลังเข้าห้องบ่นอย่างอารมณ์เสียสะบัดเสียงว่า ใครวะ กวนส้นตีนหรือเปล่า เดี๋ยวมึงอีกทีโดนตีนแน่ สิ้นเสียงชายหนุ่มเสียงประตูก็ดังสวนขึ้นฉับพลัน ตั้งท่ารอไม่ห่างจากประตู รามินแล่นปราดเดียวถึงแล้วดึงประตูเปิดจังหวะเดียวกับที่แรงดันจากภายนอกผลักพรวดเข้ามา มีกลิ่นหืนๆปนกลิ่นน้ำมันอะไรสักอย่างฉุนเตะจมูกรามิน พร้อมกับร่างหนึ่งถลันพรืดมาปะทะพลางส่งเสียงร้องสั้นๆอ้าย ชายหนุ่มโดดเหยงเซรูปไปยืนจังก้ามองอยู่กลางห้องถึงได้เห็นว่าร่างนั้นคือ ที่รัก โหยจะเปิดก็ไม่บอก รมัญญาครวญก่อนเปิดประตูลงกลอนในขณะที่รามินเอ่ยขึ้นว่า กลิ่นอะไรอ่ะฉุนกึกเลยนะ กลิ่นมาจากห้องมั้งที่เปิดประตูเมื่อกี้อ่ะ ตอบแล้วหญิงสาวโยนกระเป๋าไปไว้ในบนเก้าอี้ปรีเข้าห้องน้ำไป ส่วนรามินรีบไปเปิดหน้าต่างไล่กลิ่นที่ว่าให้มันออกไปซะ ก่อนจะกลับไปโดดขึ้นหลับตาบนเตียง อาบน้ำปะแป้งเสร็จ รมัญญาพาร่างเปล่าเปลือยไปดึงชุดบางว่าวิวในตู้มาสวม ก่อนก้าวไปหย่อนร่างลงที่ขอบเตียง เห็นสามีหนุ่มหลับหายใจยาวไปแล้ว รมัญญาก็เอนหลังจะนอนแต่ค้างเงิบ ร่างใหญ่โตสูงเกือบ2 เมตรที่เธอจำได้ว่าเจอในลิฟต์เมื่อคืนวาน บัดนี้ได้มายืนมองนิ่งอยู่ปลายเตียงนี้เอง นักร้องสาวอยากจะแหกปากร้องให้ดังลั่นแต่มันเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกคอหอยได้แต่ส่งเสียงคึกคึกคักคักคราง อึด เอ้ยเอ้ย รามินสงสัยว่าแมวที่ไหนมาร้องอยู่ใกล้ๆลืมตาขึ้นเห็นภรรยาสาวนั่งตัวสั่นยังกระถูกจับเขย่าเลยมองตามสายตาไปปลายเตียงแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว นอกจากชายร่างใหญ่โตนั้นแล้ว ยังมีร่างอื่นๆนับสิบยืนตัวแข็งทื่อมองมาด้วยสายตาอันแข็งกร้าว ไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหน ทุกร่างดำเมื่อมในชุดยาวถึงข้อเท้าเก่าคำคร่า บางคนมีคราบสีน้ำตาล คล้ายผ้าปูรองรีดผ้าที่ไม่เกรียม มีหมวกเล็กๆแปะกลางศีรษะหนวดเครายาวเฝือย ที่ดูเป็นผู้หญิงก็มีผ้าปิดหน้าโผล่ให้เห็นแต่ลูกตากลมโต คลันคลามชุดที่ใส่กับผ้าคลุมศีรษะ มีรอยเหมือนโดนไฟไหม้ขาดรุ่งริ่ง ผี ลิ้นรามินพันกันนัวเนียก่อนเรียกสติกลับขึ้นมาได้ก็จับข้อมือภรรยากระชากพร้อมแหกปาก เพ่นแล้ว นักโฆษณาหนุ่มกระโดดพรวดเดียวถึงประตูก็ถีบโครม มันพังวินาศสันตโลเปิดทางให้สองสามีภรรยาใส่ตีนหมาโกยอ้าว ออกไปจากห้องไม่หันกลับมามองอีกเลย รุ่งเช้าสองสามีภรรยาได้รับคำตอบ จากยามเฝ้าหน้าอพาร์ตเมนต์ว่า เมื่อ2 ปีก่อนมีไฟไหม้ที่นี่ครับ พวกแขกตะวันออกกลางที่มาเช่าอยู่หนีออกจากกองไฟไม่ทันตายไป23 คนครับ รามินกับรมัญญาเมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเป็นจับไข้หัวโกรน ทันที จบ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน